สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Krammy TV กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้เราก็ยังคงอยู่กับนิยายเรื่องกลลวงนายสุดเท่ห์ชาร์ลี เวธนะครับสำหรับวันนี้เราจะมาต่อกันที่บทที่ ยี่สิบสาม กันนะครับสำหรับความเดิมจากบทที่ ยี่สิบสอง นั้น หลังจากที่งานเลี้ยงของตระกูลวิลสันจบลง ทุกคนก็ได้แยกย้ายกันกลับบ้าน ตัดภาพมาในเช้าวันรุ่งขึ้น แคลร์ก็ได้ตื่นแต่เช้าแล้วก็รีบไปทำงานในฐานะผู้อำนวยการบริษัทเป็นวันแรก ส่วนซาลีก็ได้ทำงานบ้านตามปกติ แต่จู่ๆแม่ยายของเขาเอเลนก็โทรหาเขา และบอกให้เขาไปหาเธอที่พินนาเคิลเอเวนิว เมื่อซาลีไปถึงเขาก็พบว่ามีกลุ่มคนกำลังร้องเสียงดังประท้วงอยู่ที่หน้าบริษัทประกันภัย หลังจากนั้นเขาก็ทราบว่าเอเลนแม่ยายของเขานั้นได้ใช้เงินออมทั้งหมดของครอบครัว ในการลงทุนซื้อประกันกับบริษัทนี้ และวันนี้ก็เป็นวันที่พวกเขาจะได้เงินปันผลจากประกันที่พวกเขาลงทุนไป แต่ทว่าบริษัทกลับไม่ได้คืนเงินให้พวกเขา แถมบริษัทยังถูกปิดและมีพนักงานอยู่ไม่กี่คนที่ยืนกันพวกเขาไม่ให้เข้าไปในบริษัท ดังนั้นพวกกลุ่มคนทั้งหลายจึงมาร้องประท้วงกัน เพื่อที่จะได้รับเงินปันผลและสิทธิผลประโยชน์ที่พวกเขาจะได้รับในการที่พวกเขาลงทุนในประกัน ดังนั้นเหตุผลที่เอเลนโทรหาซาลีก็เพื่อให้ซาลีมาประท้วงแทนเธอ เมื่อเอเลนเห็นว่าซาลีไม่สามารถทำให้เธอได้รับเงินคืนได้ เธอจึงต้องการหาคนอื่นที่สามารถช่วยเหลือเธอให้ได้รับเงินคืนได้ และจู่ๆเธอก็นึกถึงเควินลูกพี่ลูกน้องของเจอรัลที่เธอพบในงานเลี้ยงของตระกูลวิลสันเมื่อวาน โชคดีที่เควินทิ้งนามบัตรไว้ เธอจึงเปิดโทรศัพท์และกดโทรออกไปยังหมายเลขของเควิน และแล้วบทที่ ยี่สิบสอง ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าหากใครที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกก็สามารถกลับไปย้อนดูบทที่ ยี่สิบสอง ได้นะครับ ผมทำลงไว้ในช่องแล้ว หรือจะสามารถย้อนไปดูตั้งแต่บทที่ หนึ่ง จนถึงบทที่ ยี่สิบสอง ได้เลย และผมทำเป็น playlist ไว้แล้วนะครับ หรือจะกดไปที่มุมบนขวาก็ได้ เดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้ทั้ง playlist และก็บทที่ ยี่สิบสอง เลยนะครับ โอเคครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา งั้นเราไปต่อบทที่ ยี่สิบสาม กันเลยนะครับ บทที่ ยี่สิบสาม เมื่อเอเลนโทรหาเควิน สายก็ถูกตอบรับอย่างรวดเร็ว เอเลนรีบพูดขึ้นว่า ฮัลโหล เควินใช่ไหมคะ สวัสดีค่ะ ดิฉันแม่ของแคลร์ค่ะ นับตั้งแต่ที่ได้พบกับแคลร์ในงานเลี้ยง ความงามของเธอก็ทำให้เควินแทบล้มทั้งยืน เขาไม่สามารถตัดใจจากเธอได้เลย เขาหงุดหงิดและไม่รู้ว่าจะควรเข้าหาแคลร์ได้ยังไง เมื่อบังเอิญแม่ของเธอโทรหาเขา เขาคิดว่าเอเลนต้องตกที่นั่งลำบาก และแน่นอนว่าเขาจะไม่พลาดโอกาสนี้ ดังนั้นเขาจึงใช้น้ำเสียงที่จริงใจและพูดว่า ครับคุณป้า คุณป้ามีปัญหาอะไรหรือเปล่าครับ เอเลนรีบพูดขึ้นว่า เควิน มีบางอย่างที่ฉันต้องการให้คุณช่วย เหล่าบรรดาเพื่อนๆเก่าของป้าและป้าได้ซื้อกรมธรรม์จากบริษัทประกันภัย ที่มีชื่อว่า เอเซล Insurance และเราได้ใช้เงินทั้งหมดของเราเพื่อซื้อมัน อย่างไรก็ตามบริษัทไม่ได้จ่ายเงินปันผลให้เราในตอนนี้ และพวกเขาก็จะไม่คืนเงินให้เราด้วยซ้ำ คุณช่วยหาวิธีที่จะช่วยป้าให้ได้รับเงินคืนได้ไหม เควินรู้สึกยินดีเมื่อได้ยิน โดยคิดว่าถึงเวลาที่เขาต้องแสดงตัวแล้ว ดังนั้นเขาจึงพูดอย่างมั่นใจว่า คุณป้าไม่ต้องกังวลนะครับ ผมจะไปหาคุณป้าโดยทันที ผมจะช่วยคุณป้าแก้ปัญหานี้เองครับ เอเลนดีใจมาก คุณพระช่วย ขอบคุณมากเควิน หลังจากวางสายเธอก็จ้องไปที่ซาลีอีกครั้ง และรู้สึกหดหู่ในใจเป็นอย่างมาก ก่อนจะพูดว่า บางคนก็ไร้ประโยชน์เหมือนกองขยะ เราไม่สามารถไว้วางใจอะไรเขาได้เลย เขาทำอะไรไม่ได้ นอกจากยืนประท้วงข้างๆนี่ ซาลีหัวเราะเยาะ แม่ยายของเขาช่างตาบอดจริงๆ เธอขอให้เควินช่วยเหลืองั้นเหรอ บริษัทได้ฉ้อโกงพวกเขาไปหลายสิบล้าน พวกเขาต้องมีภูมิหลังที่ไม่ธรรมดาแน่ ถึงได้กล้าขนาดหลอกโกงเงินเป็นจำนวนมาก เป็นไปได้ว่าหัวหน้าใหญ่แห่งโลกมาเฟียจะอยู่เบื้องหลังเรื่องทั้งหมดนี่ เควินจะขอให้นักต้มตุ๋นที่แกมโกงเหล่านี้คายเงินออกมาได้ยังไง อิทธิพลของตระกูลไวท์อยู่ในระดับปานกลางที่ดีที่สุด หลังจากที่เอ็มแกรนกรุ๊ปได้ยุติโครงการทั้งหมดกับพวกเขา อำนาจของพวกเขาก็หดหายไปมาก โดยพื้นฐานแล้วเป็นไปไม่ได้ที่ตระกูลไวท์จะเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับการฉ้อโกงทางด้านการเงิน ถ้าให้พูดอย่างตรงไปตรงมา ซาลีสามารถโทรหาไอแซคแห่งแซงกิล่าได้ และปัญหาจะได้รับการแก้ไขโดยทันที ท้ายที่สุดไอแซคก็เป็นตัวแทนของตระกูลเวสในโอรัสฮิล ผู้ซึ่งสามารถทำให้นักธุรกิจและผู้คนจากด้านดีและด้านร้ายต้องหลีกทางให้เขา อย่างไรก็ตาม เอเลนแม่ยายของเขาเป็นคนที่น่ารังเกียจและน่ารำคาญเหลือเกิน เนื่องจากเธอมั่นใจในตัวเควิน ดังนั้นเควินจึงควรขึ้นเวทีและทำทุกอย่างตามที่วางแผนไว้ ผู้คนที่อยู่รอบตัวเอเลนมีรอยยิ้มที่สดใสปรากฏขึ้นบนใบหน้าของพวกเขาเมื่อเห็นเอเลนโทรหาใครบางคน พวกเขามารวมตัวกันอย่างรวดเร็ว เพื่อถามเธอว่าผู้มีอำนาจคนไหนที่จะมาช่วยเหลือพวกเขาได้ เอเลนเม้มริมฝีปากเป็นรอยยิ้มอย่างภาคภูมิใจและประกาศว่า ทุกคนไม่ต้องกังวล ฉันขอให้คุณไว้มาช่วยเรา เขามีอิทธิพลและมีความสามารถมาก ฉันเชื่อมั่นว่าเขาจะทำให้เราได้รับเงินคืนอย่างง่ายดาย มีคนร้องขึ้นด้วยความประหลาดใจ ว้าว คุณไว้เลยเหรอ เอเลน คุณยอดเยี่ยมจริงๆที่ได้พบกับผู้ชายที่มีอำนาจแบบนี้ ใช่ คุณไว้ต้องมีเครือข่ายและ connection ที่สำคัญ มันคงจะเป็นแค่เรื่องง่ายๆสำหรับเขาที่จะจัดการปัญหาของเราใช่ไหม เอเลน ตั้งแต่เมื่อไหร่ที่คุณรู้จักกับชายหนุ่มที่มีอำนาจเช่นนี้ ทำไมคุณไม่ให้ลูกสาวของคุณแต่งงานกับเขาล่ะ ทำไมถึงเป็นคนขี้แพ้แทน เอเลนจ้องซาลีอย่างดูถูกเหยียดหยามและพูดอย่างเย็นชาว่า ชายขี้แพ้คนนี้จะถูกไล่ออกจากครอบครัวในเวลาไม่นานนี้หรอก ซาลีไม่ได้พูดอะไร เขากำลังรอให้เควินมาถึง และดูว่าหายนะของพวกเขาจะลงเอยอย่างไร จากนั้นไม่นานรถปอร์เช่สีดำก็หยุดลงต่อหน้าทุกคนอย่างช้าๆ ชายหนุ่มรูปหล่อในชุดสูทก้าวออกมาจากรถ เควินไว้มาที่นี่ เหล่าบรรดาป้าๆก็ร้องด้วยความตกใจ ว้าว ดูเขาสิช่างหล่อเหลาและดูฉลาด ฉันละสงสัยจริงๆ ว่าครอบครัวไหนจะโชคดีได้เขาเป็นลูกเขยกันนะ ใช่ ถ้าลูกสาวของฉันได้แต่งงานกับเขา ฉันก็คงตายตาหลับแล้ว โอ้ย หยุดฝันเถอะ ถึงแม้ว่าคุณจะตายไปแล้ว เขาก็ไม่ชอบลูกสาวของคุณหรอกค่ะ ทันทีที่เอเลนเห็นเควิน เธอก็รีบเข้ามาข้างๆเขาและพูดอย่างจริงจังว่า ทางนี้เควิน ในที่สุดคุณก็มา ฉันกำลังตั้งหน้าตั้งตารอคุณอยู่เลย แท้จริงแล้วคนที่ตั้งหน้าตั้งตารอจริงๆ ก็คือเควิน เควินพูดด้วยรอยยิ้มว่า คุณป้าครับ ผมเสียใจมากที่ทำให้คุณรออย่างนี้ โอ้ ไม่เลย เควิน คุณใจดีเกินไป คุณใช้เวลาเพียงสิบนาทีเพื่อมาที่นี่ คุณมาเร็วมาก ทันทีที่ผมได้ยินว่าคุณป้ากำลังมีปัญหา ผมก็รีบขับรถมาทันที ผมฝ่าไฟแดงมาเลยด้วยซ้ำ เอเลนดูตกใจมาก แต่ก็ถามด้วยความกังวล นั่นจะไม่ทำให้คุณมีปัญหากับตำรวจเหรอ ไม่ครับ ตำรวจจราจรเป็นคนรู้จักของผมทั้งหมด โทรศัพท์คือสิ่งเดียวที่ผมต้องมีไว้เพื่อจัดการกับใบสั่ง เควินกระแอมในลำคอและเริ่มพูดอีกครั้ง มาคุยกันเรื่องของคุณป้ากันดีกว่าครับ คุณป้าถูกหลอกจากทั้งหมดเท่าไหร่ครับ เอเลนถอนหายใจอย่างหดหู่ มากกว่าหนึ่งล้านดอลลาร์ เพราะเขาสัญญาว่าฉันจะได้รับเงินปันผล สองแสนดอลลาร์ในเดือนนี้ แต่ตอนนี้ฉันไม่สามารถรับแม้แต่เงินกองทุนคืนด้วยซ้ำ เควินพยักหน้าและพูดอย่างแน่วแน่ว่า โอเคครับ ไม่ต้องกังวลนะครับ ผมจะจัดการเรื่องนี้และผมจะช่วยให้คุณป้าได้รับเงินคืนอย่างแน่นอน จากนั้นเขาก็เห็นซาลีที่ยืนอยู่ข้างเอเลน และใบหน้าของเขาก็ดุดันลงเล็กน้อย เขาไม่คาดคิดว่าจะได้เห็นไอ้ขี้แพ้ที่นี่ นับตั้งแต่ที่เขาได้พบกับแคลร์ เขาก็มีความปรารถนาที่จะทำความสนิทสนมกับเธอ และความปรารถนาของเขาก็ยิ่งแรงกล้ามากขึ้น เมื่อเขาได้ยินจากเจอรัลว่าเธออาจจะยังบริสุทธิ์อยู่ ดังนั้นเขาจึงอดไม่ได้ที่จะเยาะเย้ยเมื่อเห็นสามีขี้แพ้ของแคลร์ เขาแสยะยิ้มอย่างจงใจและพูดว่า นี่ ซาลี ฉันไม่รู้ว่านายอยู่ที่นี่ด้วย นายมีวิธีที่จะช่วยให้คุณป้าได้รับเงินคืนหรือเปล่า นายอยากลองก่อนไหมล่ะ ฉันไม่อยากให้นายโทษว่าฉันแย่งซีนนายน่ะ เอเลนพูดอย่างเร่งรีบว่า โอ๊ย หยุดเรื่องไร้สาระเถอะค่ะ เขาจะทำอะไรได้ สิ่งเดียวที่เขาสามารถทำได้มากที่สุดก็คือการอ้าปากและประท้วง เควินคะ ปล่อยให้เขาอยู่คนเดียวเถอะ เควินพยักหน้าและเยาะเย้ย ถ้าซาลีไม่สามารถช่วยคุณป้าได้ ถ้าอย่างนั้นผมจะลองช่วยดูนะครับ ซาลียิ้มเล็กน้อยและพูดอย่างครึ่งๆกลางๆว่า โชคดีนะ คุณไว้ <laughs> เควินหัวเราะอย่างเหยียดหยาม ในเวลาเดียวกันเหล่าป้าๆทั้งหลายมาลายล้อมเอเลนและพูดว่า เอเลน เราทุกคนเป็นเพื่อนของคุณ ขอให้หนุ่มหล่อคนนี้ช่วยเราด้วยได้ไหม เอเลนพูดอย่างหยิ่งผยองว่า โอ้ นี่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับที่ฉันพูด เควินอยู่ที่นี่เพื่อช่วยฉัน เขาไม่ได้รู้จักกับพวกคุณเลย ฝูงชนหันไปหาเควินและเริ่มขอร้องเขา คุณไว้ ได้โปรดเมตตากรุณาช่วยพวกเราด้วย เควินพบว่าเหล่าฝูงชนช่างน่ารำคาญ แต่เขาก็เห็นได้ว่าเอเลนเป็นคนที่เอาแต่ได้และโลภมาก เขาจึงพูดด้วยน้ำเสียงสบายๆว่า เนื่องจากพวกคุณเป็นเพื่อนของคุณป้าเอเลน แน่นอนครับ ผมจะช่วยพวกคุณ ทุกคนตื่นเต้นที่ได้ยินเขาพูดแบบนั้น อย่างไรก็ตามเควินพูดต่อด้วยน้ำเสียงโอ้อวด แต่เนื่องจากว่าผมจะช่วยพวกคุณเพราะคุณป้าเอเลน ดังนั้นสำหรับเงินที่ผมจะคืนให้พวกคุณ พวกคุณจะต้องจ่ายค่าคอมมิชชั่นให้คุณป้าเอเลน สิบเปอร์เซ็นต์ ตกลงไหมครับ ฝูงชนโห่ร้อง ไม่มีปัญหา การได้รับเงินคืน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เรายังดีกว่าไม่ได้อะไรเลย เอเลนอารมณ์ดีทันทีเมื่อได้ยินเช่นนั้นจำนวนเงินที่เพื่อนเหล่านี้ถูกหลอกลวงไปเพิ่มขึ้นเป็นหลายสิบล้านถ้าเควินได้เงินคืนเธอจะได้รับเงินหนึ่งล้านดอลลาร์จากค่าคอมมิชชั่นเพียงอย่างเดียวเช่นเดียวกับที่เอเลนตื่นเต้นสุดขีดทันใดนั้นเควินก็ประกาศเสียงดังขึ้นมาว่าคุณลุงคุณป้าใจเย็นๆนะครับ ผมจะไปคุยกับพวกเขาเดี๋ยวนี้เดี๋ยวรอฟังข่าวดีจากผมนะครับแล้วบทที่ยี่สิบสามก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสนุกกันหรือเปล่าสำหรับส่วนตัวผมแล้วผมคิดว่าบทที่ยี่สิบสามเนี่ยก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เรามารอดูกันว่าไอ้เควินเนี่ยมันจะสามารถทวงเงินคืนให้กับกลุ่มคนเหล่านี้ได้หรือเปล่าและเรามารอลุ้นกันว่าจะมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นบ้างพระเอกจะได้เป็นคนแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ไหมหรือว่าเรื่องจะจบลงเพียงเท่านี้โดยที่เควินไว้สามารถทวงเงินคืนได้โอเคครับถ้าหากว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดความสนุกในบทถัดไป สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับขอให้ทุกคนปลอดภัยห่างไกลจากโควิดนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ